กดสามส่วน ฟิลเตอร์ครึ่งซีก Slow Sync Hyperfocal Zone System Stack Focus หรือว่า Adobe Lightroom แม้กระทั่งที่กว้างๆใช้เลนส์แคบๆ เยอะมากนะครับ ไอ้ที่กล่าวมาเนี่ย ภาพบางภาพเนี่ยมันอาจจะต้องใช้แทบทุกอย่างก็มี หรือภาพบางภาพอาจจะใช้แค่อย่างสองอย่างก็มี หลายๆ ครั้งเวลาเราพูดให้คนที่ดูภาพแต่ไม่ได้ถ่ายภาพเนี่ยก็อาจจะไม่มีใครเข้าใจว่าทำไมต้องใช้เยอะแยะมากมายขนาดนี้ แล้วก็ไม่ได้รับรู้ แต่สำหรับช่างภาพเนี่ยนะครับ ภาพแต่ละใบเนี่ยมันมีเบื้องหลังแตกต่างกันออกไป มีเรื่องเล่าแตกต่างกันออกไป บางภาพก็ต้องเดินทางกันหลายวันกว่าจะได้ บางภาพเนี่ยก็ขนอุปกรณ์กันเป็นคันรถเลย หรือบางภาพเนี่ยนั่งไขว่ห้างถ่ายก็อาจจะได้เหมือนกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ เรื่องเล่าของแต่ละใบเนี่ยมันเลยไม่เหมือนกัน มันมีที่มาที่ไปต่างกัน ในความคิดของผมเนี่ย ภาพของแต่ละคนเนี่ยนะครับ มันสามารถเติบโตได้ เปลี่ยนได้ ตามแต่ประสบการณ์ที่สะสม ตามแต่ความขยัน การเรียนรู้ ยิ่งรู้เยอะ ก็อาจจะยิ่งถ่ายได้ดีขึ้น ขยันหมั่นฝึกซ้อม ก็ยิ่งได้ภาพที่ดีขึ้น พลาดน้อยลง ถ่ายภาพมันก็เหมือนทุกๆอย่างบนโลกนี้แหละครับ ฝึกฝนมากๆ ก็เก่งมาก หาความรู้เพิ่มเติมมาก ก็พัฒนาไปมาก วันใดวันหนึ่งเราเริ่มมีความคิดเยอะขึ้น เลือกมุมมากขึ้น เทคนิคมากขึ้น รูปมันก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆ แต่บางครั้งเนี่ยนะครับ การที่เราคิดว่ามันจะต้องมีอะไรใหม่ๆ ใส่เข้าไป หรือว่าต้องมีอะไรใหม่ๆ เติมเข้าไปตลอดเวลาเนี่ย แต่บางทีวิธีคิดของเราก็อาจจะประหลาดมากขึ้นก็ได้ เพราะบางครั้งเนี่ยเราก็คิดว่า เฮ้ย ถ้าเราได้เลนส์ตัวนี้นะ รูปเราอาจจะดีขึ้น หรือว่ากล้องตัวนั้น รูปเราอาจจะพัฒนาขึ้น รูปมันต้องดีขึ้นแน่ๆ ถ้าเราเดินทางไปที่นั่น เดินทางไปที่นี่
อืม
ทำการขวนขวายบ้าง หาข้อมูลบ้าง อ่านรีวิวบ้างก็มี แต่เมื่อเราเป็นคนถ่ายภาพแล้วเนี่ย จริงๆแล้วไม่ว่าจะด้วยวิธีไหนๆก็แล้วแต่นะครับ คนที่ถ่ายเนี่ยก็อยากให้รูปของตัวเองดีขึ้นทั้งนั้น ไม่ว่าจะด้วยวิธีใดก็ตาม แล้ววันใดวันหนึ่งเนี่ยนะครับพอรูปเรา ดีมากแล้วได้รับคำชมมากแล้ว ได้รับงานมากขึ้นแล้วนะครับ มันก็จะเป็นเหมือนกับ ภาระอย่างหนึ่งที่เราเหมือนกับต้องแบกรับไว้ว่าเราเป็นคนถ่ายรูปสวย เราเป็นคนถ่ายรูปดี ต่อไปพอเราถ่ายรูปเนี่ย รูปใบหนึ่งเนี่ยมันก็เลยถูก ยัดเยียด ทุกอย่างลงไปไม่ว่าจะเป็น เลนส์ที่ดีขึ้นอุปกรณ์ที่ดีขึ้น เทคนิคที่มากขึ้น การรีทัชการปรับแต่ง ทุกๆอย่างมันถูกยัดเยียดลงไปในรูปใบหนึ่งเพราะว่า
ทำอะไรครับคุณวราน
เรานิยามมันว่ามันต้องเป็นรูปที่ดี
โอ้
ซึ่งรู้ไหมครับไอ้สิ่งเหล่านี้ เวลามันมีสัก ยี่สิบอย่างหรือสามสิบอย่างเนี่ยนะ ก่อนจะถ่ายภาพใบหนึ่งเนี่ยเทคนิคพวกนี้มันไปเบียดบัง สิ่งสิ่งหนึ่ง จนเหลือเล็กนิดเดียว ความสนุกความตื่นเต้น ในการถ่ายภาพในการจับกล้องครั้งแรก มันหายไปหมดเพราะว่าเราต้องเหลือพื้นที่ให้กับ เทคนิคพิสดารของเรา เทคนิคซึ่งเราเชื่อว่ามันจะดีขึ้น ยังจำรูปทะเลเอียงๆยังจำรูปเพื่อนที่เราถ่ายย้อนแสงแล้วหน้าเพื่อนดำปิดปีได้ไหมครับ อาจจะไม่มีคนชมจริงๆอาจจะไม่เคยมีใครเห็นเลยด้วยซ้ำก็มี แต่ผมเชื่ออย่างหนึ่งนะครับว่า เราเนี่ยมีมีความทรงจำมี รายละเอียดที่เราจำได้เยอะ ความสนุก ความตื่นเต้นในการถือกล้องครั้งแรก แล้วจุดเริ่มต้นตรงนั้นนะครับ ผมว่ามันคือจุดศูนย์กลาง เหมือนหัวใจที่ทำให้ เราหยิบกล้องแล้วก็ถ่ายภาพมาจนถึงทุกวันนี้ ถ่ายภาพเนี่ย ให้เหมือนวันแรกๆที่เราจับกล้อง อย่าลืมกลับมาถ่ายรูปด้วยความรู้สึกแบบนั้นอีกครั้งนะครับ